สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผมนะสำหรับ FC ช่องเลาะไปทัวร์วันนี้พาทุกท่านนะอยู่ท่ามกลางทุ่งนานะครับผมนะนี่ก็เป็น อีกวัดหนึ่งที่ทางช่องได้พาทุกท่านมาเนาะเป็นวัดโฆสิตารามหลวงพ่อกวยนะครับผมนะ ก็ใกล้จะถึงกันแล้วนะนี่บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับผมนะก็ เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง นะ ก่อนที่จะถึงวัด โฆสิตารามหลวงพ่อกวยวันนี้ก็ มีโอกาส ถ่ายทอดนะครับผม บรรยากาศที่วัดให้ทุกท่านได้รับชมกันนะก็ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะกดติดตามไว้ ด้วยเลยนะครับผมนะเพราะว่าจะได้ไม่พลาดนะอะไรหลายๆอย่างนะเวลามี พิธีพุทธาภิเษกหรือ มีไปวัดไหนที่ เกจิดังๆนะครับผมมีวัตถุมงคลอะไรมาแบ่งปันก็จะได้ไม่พลาดกันเนาะนะครับทุกท่านนะครับ นะก็ฝากกดติดตามไว้เป็นกำลังใจสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมนะอ่ะมากันที่วัดโฆสิตารามหลวงพ่อกวยนะครับผม นี่ ก็ใกล้จะถึงบริเวณหน้าวัดกันแล้วนะ ก็เดินทาง มา หลายวัดเลยสำหรับวันนี้ นะครับเพราะว่ามีโอกาสกลับบ้านเนาะก็ถ่ายบรรยากาศให้ FC ได้ชมกันวัดโฆสิตาราม อ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปหา ที่จอดรถด้านในกันเลยทุกท่านนะครับผม ที่จอดรถก็กว้างขวางนะทุกท่านนะ หาที่จอดรถกันก่อน แล้วก็มาถึงยังบริเวณวัดกันแล้วนะครับผมแล้วก็ ไปดูวัตถุมงคลกันเลยนะครับนะ นี่วัตถุมงคลของวัดโฆสิตาราม หลวงพ่อกวยนะ ก็ มีคนมาเช่าเยอะเลยนะครับสำหรับ วัตถุมงคลหลวงพ่อกวยนะเนี่ย ก็จะมีกฐิน68กองละ 2,568 บาทรับเหรียญโล่ อ๋อ เป็นเนื้อเงินนะเนื้อเงิน เนื้อเงิน ราคาก็ตามพศเนาะ สายฝน เป็นหลังหนุมานนะครับ หลังหนุมาน เป็นเนื้อเงินนะ แล้วก็เหรียญนะโมตาบอดเนื้อเงิน
เลือกไปทำตรงไหนดี
อ๋อ ทำบุญกฐินนะสามารถเลือกได้อย่างละ1เหรียญนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ทำบุญกฐิน68กองละ 15,000 รับ รูปหล่อขนาด9นิ้ว1องค์ แล้วก็ รูปหล่อ5นิ้วปี67 2,700 บาท นะถ้ารวมตู้ด้วยก็ 3,050 บาท มาดูตรงนี้ก็หน่อยเป็นแหวนนะ แหวน300
หยุดเร็ว
แล้วก็รุ่นศิษย์กตัญญูปี66 300 บาท แล้วก็เป็น พระศิวลี200สติกเกอร์นะ สติกเกอร์150
วิดีโอคอลจะดูใช่ไหม
นี่เปลี่ยนเหรียญนโมตาบอด ปี67
เออโทรมาดิ
เหรียญนโมตาบอด แล้วก็เป็นรูปหล่อ 100 องค์
ตอนนี้นโมค่ะนโมตาบอด 95ทองแดงลม
เท่าไหร่
นี่อัปปาก้าปี67
ดำ
35
ค่ะ
เท่าไหร่นะ
300ทั้งหมดเลย
300 บาท
ปีไหนปี67
ค่ะ
ปี67ใช่ไหม
ปี67ค่ะ
ลมดำนะครับ
300ทุกแบบ
ลมดำ นี่ใบโพ
เห็นปะ
ปี67
มองเห็นปะวะ
นี่เป็นรูป
นี่ค่ะ
รูป
ทางนี้ได้เนี่ยดูตรงนี้ สามแบบจ้ะ
ปี67หลังยัน มี3แบบ ครึ่งองค์ แล้วก็แบบ ปี67นะครับ
ไป
มีสีผึ้ง ตัวนี้เป็นผ้ายันนะครับผ้ายัน ผ้ายัน
ขอบคุณนะ อย่าเลี้ยวอ่ะ
วัตถุมงคลปี68ก็จะมีขนาดบูชา800 บาท
68ก็มีนะนี่68
800 บาท
ปลาขิกก็มีใช่ป่ะ
รูปไม่มี
ไม่มีรูป
แล้วก็มีหลวงพ่อกวยแบบไม้นะ แบบครึ่งองค์นะ 1,000 บาท 700มีแบบยืนก็มีนะ เกจิที่ร่วมปลุกเสกนะเมื่อปี68รุ่นคุ้มครองสิทธิ์ นี่ พระมหาสุรศักดิ์หลวงพ่อจำนงหลวงพ่อบุญค้ำ หลวงพ่อเกาะ หลวงพ่อบุญเลหลวงพ่อแก๊สหลวงพ่อ สุรสิงห์หลวงปู่ไทย หลวงพ่อเพยหลวงพ่อเอื้อนหลวงพ่อแม้น ปี68มีประหลัดขิก200สีผึ้ง50
พี่มีตังค์20 100หนึ่งไหมครับ
แล้วก็อันนี้300นะล็อกเก็ต300มีแบบใหญ่ด้วยแบบใหญ่ก็500นี่อันนี้เป็น 2K 500 บาท หลังหนุมาน อันนี้ก็เป็นหลังหนุมานเนาะ ปี68 67ก็จะมี150
บอกคนนู้นคนนู้นจะสมัครแกก็
นี่150หลังยันนะหลังยัน แล้วก็มีด้านหลังเป็นตะกรุด เนี่ยรูปหล่อ300นะครับแล้วก็เหรียญนโมตาบอด300เป็นลมดำ อันนี้อัปปาก้า300หลังหนุมาน300หลังยัน นี่เนื้อเงิน1,000 บาทอันนี้100ปี67นะครับมีเหรียญนโมตาบอดเป็นกระไหล แล้วก็มีมีดหมอ
เรียกนี้
และมีดหมอ
ถอดแล้ว
1,400 บาท
อันนี้มันร้อน เอาอะไรดี อันนี้เนาะ
1,400
ด้านหลัง นี่ไงครับผม
สติกเกอร์50นะ นี่ องค์ละ100 บาท
ของตลาด เท่าไหร่
อันนี้50 บาท ทอดกฐินนะครับวันที่2พฤศจิกา68นะ ก็มาร่วมบุญกันได้นะครับผม นี่ เดี๋ยวพาไปชม รูป พร้อมกรอบ รูปพร้อมกรอบ นี่ พยานพร้อมกรอบ ตรงนี้มีตาวัดด้วย400 บาท แล้วก็ตัวอย่างนะ นี่300 บาท
เหี้ยอ๋อมันต้องไปแกะอยู่ดี พลาสติกมันขาดเลยโถ่ทำไงดี
นี้450
โอเค
นี้บานเล็ก200 บาทนะ บานเล็ก200แบบขาวดำแล้วก็สีนะ เนี่ยด้านหลัง400 บาทบานใหญ่เลย นะครับ
คู่
แถวหน้าก็จะ200นะ ด้านหลัง400บาท ก็จะมีหลายฉากนะ แบบครึ่งองค์นะมีแบบขาวดำแล้วก็สี ด้านใหญ่องค์ใหญ่400นะบานใหญ่400บานเล็ก200
อันเดียวกันนะ
อันเดียวกันครับครับนี่ครับตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างครับทุกท่านนะ เนี่ย ก็เป็นบรรยากาศที่จุดบูชาวัตถุมงคลนะของทาง วัดโฆสิตารามที่เราได้นำทุกท่านมารับชมกันนะ เดี๋ยวไปดูกับหลวงพ่อกวย นะบริเวณด้านในกัน คนก็หลั่งไหลเข้ามาเยอะเลยนะครับทุกท่าน นะ ไม่ขาดสายนะยิ่งวันเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะมาก นะเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะเป็นพิเศษ ก็ใครที่มาที่วัดนะก็อย่าลืมมากราบสรีระสังขารหลวงพ่อกวยนะครับ ทางด้านในนี้นะศาลา หลวงพ่อกวย ผู้ทรงไว้ซึ่งความรุ่งเรือง นี่ศาลา หลวงพ่อกวย เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันนะครับ มีสรีระสังขารหลวงพ่อกวย อยู่ด้านในนี้เลย
นี่ไหว้สามดอก แล้วนี่สามดอกนี่คือต้องเอาน้ำกลับเข้ามาที่เก่า เอาน้ำกลับมานี่ก่อน น้ำอยู่นี่แล้วก็ น้ำอยู่นี่แล้วก็ไป เอาน้ำอยู่นี่ นี่เสร็จแล้ว
ช่วงนี้เขาก็งดลอดสรีระ นะครับของท่านนะตอนนี้ ยังไม่สามารถกราบสรีระลอดสรีระสังขารของท่านได้
เอานี่ใส่นี่
นะก็ แดดจะร้อนนิดนึงนะสำหรับวันนี้อันนี้ก็ เป็น สรีระสังขารของหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม ต่อไปเราไป ชมนะรูปเหมือนหลวงพ่อกวยกันที่ใครหลายๆคนขอพรสำเร็จก็จะนำลิโพนะมาถวายท่านนะอย่างบริเวณจุดนี้ นี่ขึ้นไปด้านบนนี้เลย ด้านในก็มีกาแฟท่านได้ทานด้วยนะครับผมนะ บริเวณในวัดนี้นะ ก็ วันนี้เราก็เดี๋ยวไปอีกหลายวัดนะครับทุกท่านนะ ก็ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับอันนี้หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม นะ ใครที่มีเวลามา ทอดกฐิน วันที่ 31 1 2 พฤศจิกายน นะ31 ตุลานะก็เรียนเชิญเลย นี่เขาก็ย้ายจุดนะ ถวายลิโพมาอยู่ด้านหน้าเนี่ย ใครที่ขอพรสำเร็จก็จะ นำลิโพนะมาถวายท่าน ก็บทสวดหลวงพ่อกวยนะบูชาหลวงพ่อกวย ก็สำหรับวันนี้นะต้องฝาก FC ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ วัดหลวงพ่อกวยนะวัดโฆสิตารามนะที่พาทุกท่านมารับชมกันนะครับผม เดี๋ยวไปกันต่อนะวัดอื่นๆนะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ